Vivo V15Pro อาจจะไม่ใช่อะไรที่ทำให้ผมตื่นเต้นหรือว่าทำให้ผมรู้สึกว้าวสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับติ่งบนหน้าจอเลย แต่พอได้มาลองใช้จริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆนะ โดยเฉพาะเวลาที่เราดูหนังหรือเล่นเกมแล้วไม่ได้มีติ่งมาบังที่หน้าจอของเรา ในเรื่องกล้องแบบ pop-up ที่หลายๆคนบ่นกันว่าอาจจะเสียง่ายผมอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็คิดตามกันดูนะครับ กับตัว Oppo Find X ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เห็นมีข่าวเลยว่าตัว pop-up มันจะเสียง่ายถูกไหมไหนจะเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่านมาจากมือถือฝาพับรุ่นเก่าๆอีกเป็นสิบปี ผมว่าน่าจะลองเปิดใจแล้วก็ลองรับเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้กันดูนอกจากนี้ตัวหน้าจอกับกล้องที่ต่างจากมือถืออื่นๆแล้วสิ่งที่ต่างออกไปอีกก็คือพอร์ตชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี ที่ผมว่ามือถือราคานี้น่าจะให้มาเป็นแบบ Type C ได้ละ แต่สิ่งที่ต่างออกไปกับมือถือตัวอื่นๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมชอบก็คือตัวเคสจะเป็นพลาสติกใสที่แข็งๆหน่อยแต่ตัวขอบยางจะเป็นสีดำพอใส่ด้วยกันแล้วก็เข้ากับตัวโทรศัพท์ดีแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเคสโทรศัพท์ Android ที่แถมมาแล้วผมชอบมากที่สุดละแล้วถ้าเกิดเราดูตัวเครื่องกันแบบเปลือยๆก็จะเห็นว่าด้านบนยังคงให้ช่องต่อหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาเสียงที่ได้เน้นไปทางเสียงเบสใครชอบฟังเพลงที่มี beat หนักๆก็น่าจะเข้ากันได้ดีกับตัว V15Pro เรื่องการจัดวางปุ่มทั้งหมดผมว่าตำแหน่งลงตัวมากๆเลยนะด้านซ้ายก็จะมีปุ่มสำหรับกดเรียก Google Assistant แล้วก็มีเทรย์สำหรับใส่ Micro เอส ดี card ด้านขวาก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็มีปุ่ม Volume ส่วนด้านล่างก็จะเจอกับถาดใส่ซิมแล้วก็มีช่อง Micro ยู เอส บี แล้วก็มีลำโพงอยู่ทางด้านขวาที่หลายๆคนคงบ่นไม่ได้แล้วว่าเวลาเล่นเกมมือจะไปบังโดยเฉพาะพี่ทอมเนี่ยตัวดีเลยบ่นเก่งมากๆแล้วจุดขายอีกอย่างของตัว Vivo V15Pro คือเรื่องกล้องที่บอกว่าตัวกล้องหลังมีความละเอียดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่ถ้าเราจะมาดูกันดีๆก็คือทาง Vivo ใช้เทคโนโลยีที่เรียกกันแบบง่ายๆว่า quad-pixel ซึ่งมันคือการรวมตัว สี่ พิกเซลย่อยๆให้กลายเป็น หนึ่ง พิกเซลแบบจริงๆ ดังนั้นภาพที่ได้ออกมาก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีกล้องที่เป็นเลนส์วายอีกตัวหนึ่งส่วนกล้องตัวสุดท้ายก็จะเป็น Depth Sensor ส่วนกล้องด้านหน้าก็จะมีความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งไม่ได้ใช้เทคโนโลยีตัว quad-pixel ภาพที่ได้มันก็จะใหญ่มากๆ ใหญ่จนผมคิดว่าไม่ได้จำเป็นอะไรเลย ผมเองคิดว่าขอเป็นเลนส์วายน่าจะมีประโยชน์มากกว่า แล้วในเมื่อหน้าจอมันไม่ได้มีติ่งละ ก็สามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่แบบจริงๆเลย แม้ว่าจริงๆบางแอปก็อาจจะยังมีตกตกขอบตามมุมอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดในอนาคตถ้าตามมุมของหน้าจอจะโค้งๆแบบนี้ผมคิดว่าฝั่งนักพัฒนาตัวแอปก็คงจะปรับตัวกันตามไปนั่นแหละ แล้วจุดเด่นของหน้าจอก็ยังไม่หมดแค่นี้นะ ทาง Vivo ยังเลือกใช้หน้าจอประเภท Super AMOLED ขนาด หก จุดสามเก้า นิ้ว แล้วก็มีความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็ยังแสดงสีได้เที่ยงตรงตามมาตรฐานแบบ พี สาม อีกด้วย ผมว่าในราคาขนาดนี้นี่คุ้มค่ามากๆแล้วนะ เพราะถ้าเกิดเราไปดูตัว iPhone ที่จะต้องจ่ายราคาราวๆ สามหมื่น ถึงจะได้หน้าจอที่แสดงสีแบบ พี สาม ได้แล้วอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะ คือผมไม่ชอบระบบความปลอดภัยด้วยการสแกนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนเลย อย่างของ Apple เองผมก็เลือกที่จะไม่ใช้เหมือนกัน ดังนั้นผมจะให้ความสำคัญกับตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบมากๆ แล้วก็ค่อนข้างประทับใจตัว V สิบห้า Pro เลยนะ เพราะว่านอกจากจะไปซ่อนอยู่ใต้หน้าจอแล้วก็ยังทำความเร็วได้ดี แล้วก็ทำงานได้แม่นมากๆอ่ะ แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมรีวิวนี้ของผมมันค่อนข้างยาว คือจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ฮะ ผมมีคอนเซปต์ในการทำวิดีโอว่าผมตั้งใจจะทำวิดีโอรีวิวให้มีความยาวน้อยที่สุด แล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดในเวลาเท่าๆนั้นแหละ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของหลายๆรีวิวที่ผมจะทำรีวิวเป็นแบบสรุปไป แต่กับอุปกรณ์บางตัวที่มันมีจุดเด่นหรือจุดขายเยอะๆ ผมก็จะพยายามทำรีวิวให้มันละเอียดให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ข้อมูลกลับไปให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้อะนะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรีวิวกันต่อเลยละกันเรื่องสเปค Vivo V สิบห้า Pro เลือกใช้ เอส โอ ซี Snapdragon รหัส หกเจ็ดห้า เอ ไอ อี มาพร้อมกับ แรม หก กิกะไบต์ แล้วก็มีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่ว่าข้อเสียของตัว Snapdragon หกเจ็ดห้า ก็คือมันกินไฟเยอะกว่าตัวรหัส เจ็ดหนึ่งศูนย์ แปดสามห้า แล้วก็ แปดสี่ห้า แบตเตอรี่ที่ให้มา สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ก็เลยอาจจะดูหมดไวไปสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นเกมก็อยู่ครบจบวันได้แบบสบายๆเลย แล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อต่างๆก็ให้มาตามสมัยของปี สองพันสิบเก้า อย่างดี ก็คือให้ Wi-Fi มาทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วย ส่วน Bluetooth ก็ให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แบบเรียบร้อยละ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าตัว Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มันแค่เพิ่มระยะการใช้งานแล้วก็ลดการใช้พลังงานลง ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้หูฟังที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีตัว เอ พี ที เอ็กซ์ ก็ยังจะออกอาการ delay อยู่ดี ผมลองเอาหูฟังตัว อี โอ เอส Air หรือที่จริงๆมันจะต้องอ่านว่า อี โอ ซี ก็เป็นหูฟังที่ใช้ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เหมือนกันมาลองผลที่ได้ก็ยัง delay อยู่ดีนะ แต่ว่ามันก็ delay น้อยกว่าตัว Xiaomi AirDots Pro ส่วนรีวิวของตัว AirDots Pro ก็รอกันสักพักละกัน เดี๋ยวจะรีบทำออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัว V สิบห้า Pro ก็ใช้ โอ เอส เป็น Android เก้าจุดศูนย์ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เก้า ซึ่งผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะว่า Control Center มันจะต้องลากขึ้นมาจากด้านล่างไม่เหมือน Android ตัวอื่นๆที่ผมได้ลองใช้มา นอกเหนือจากสเปคที่บอกไปก็ทำให้ตัว Vivo V สิบห้า Pro ได้คะแนน AnTuTu อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญถูกไหม เพราะว่าจริงๆประสบการณ์ใช้งานมันสำคัญกว่าตัวคะแนน AnTuTu อยู่ละ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูการใช้งานจริงๆกันเลย เริ่มจากตัว ซี พี ยู ตัวใหม่ก่อนที่ให้ความลื่นที่ค่อนข้างโอเค พับ จี เล่นได้แบบลื่นๆไม่ได้มีอาการสะดุดอะไร ส่วนเรื่องการทัชก็ใช้งานได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเกมตัว Asphalt ที่ผมกำลังติดอยู่อันเนี้ยมีอาการไม่ลื่นบ้างแต่ก็ยังเล่นได้โอเคอยู่นะ จริงๆแล้วกับมือถือราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าในราคานี้พงชอบกล้องของตัว Vivo V สิบห้า Pro มากที่สุดละ แม้ว่าจริงๆตัวสีมันอาจจะสดไปกว่าของจริงบ้างอยู่นิดหน่อยก็ตาม แต่ว่าความคมและก็รายละเอียดมันค่อนข้างถูกจริตผมไงหรือว่าผมคิดว่าภาพที่ได้ออกมามันก็น่าจะใกล้เคียง iPhone รุ่นเก่าๆ อย่าง iPhone แปด ที่ผมใช้อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนตัว Night Mode เองผมคิดว่าทำงานได้โอเคนะ แม้ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดของกล้องมือถือในปัจจุบัน แต่ก็มันเก็บรายละเอียดภาพให้ได้ดีมากๆ แล้วจุดที่ผมชอบเรื่องกล้องก็มีอีกเยอะมากๆเลย อย่างแรกก็คือตัว ยู ไอ ที่เราสามารถเข้าใจมันได้ง่ายมากๆ แล้วก็การถ่ายภาพในที่แสงน้อยๆ ตัวกล้องก็จะเตือนเลยว่าเราควรจะต้องใช้ Night Mode นะ พวกลูกเล่นต่างๆก็มีมาให้เยอะมากๆเลย การปรับค่ารูรับแสงก็เลือกปรับได้Beauty Mode ก็เลือกเปิดปิดได้นะ แล้วก็ไม่ได้ปรับได้แค่ใบหน้า ยังเลือกทำให้ผอมได้อีก แล้วก็เลือกได้เป็นส่วนๆอีกด้วย ใครอยากจะผอมแบบไหนก็ลองปรับกันดู ทีนี้ก็ไม่ต้องไปออกกำลังกายให้เหนื่อยกันละ Lighting Effect สวยๆ กับตัว เอ อาร์ Sticker ก็ยังมีให้เล่นอยู่ตามปกติ ตัว Portrait Mode หรือการปรับค่ารูรับแสงได้ผมว่ามันธรรมดาไปแล้วในยุคของปี สองพันสิบเก้า นี้ในปี สองพันสิบเก้า นี้สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้องมีเลยก็น่าจะเป็นปีที่มือถือควรจะใส่เลนส์วายมาให้ละ แล้วทาง Vivo ก็ใส่มาให้ซึ่งมันก็ work มากๆ แม้ว่าจริงๆตัวขอบภาพมันจะมีความเพี้ยนอยู่ แต่ก็ทำให้เรามีมุมในการถ่ายภาพที่หลากหลายขึ้น เห็นเหมือนกับผมไหมครับว่าจริงๆมันมีอะไรที่ดีเยอะมากๆจริงๆ แล้วอีกปัญหาของคนที่ถ่ายภาพในช่วงแรกๆก็คือเรื่องการจัดวางภาพ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้อาจจะลองใช้ฟังก์ชันที่ชื่อ Image Framing ดู ตัวซอฟต์แวร์จะทำการเลือกสัดส่วนภาพแล้วก็เลือกการจัดวางองค์ประกอบของภาพให้เราเลย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำเร็จรูปก็อาจจะเหมาะกับบางคนหรือเหมาะกับเวลาที่เรารีบๆอะไรประมาณนี้
ตัว Vivo V สิบห้า Pro สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แต่ว่ากันสั่นจะทำงานได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม เอฟ พี เอส ส่วนกล้องหน้าจะทำงานได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วใน rate มือถือราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมคิดว่ากันสั่นของกล้องสองตัวนี้ทำงานได้แบบโอเคมากๆเลย
แล้วก็พงอยากจะฝากไว้อีกนิดนึงละกันคือเรื่องของภาพถ่าย พงอาจจะอธิบายเกี่ยวกับคุณภาพของภาพถ่ายได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็ยอมรับแหละว่าจริงๆความสามารถด้านนี้ยังไม่ดี แต่ก็อยากจะให้คนที่สนใจมือถือรุ่นนี้ได้เห็นภาพที่พงลองเอาไปถ่ายจากมือถือรุ่นนี้จริงๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากดูก็เดี๋ยวพงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในวิดีโอ description ละกัน แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วใกล้จะจบคลิปแล้วพงขอพูดสั้นๆละกันว่าใน rate ราคาเท่านี้พงชอบกล้องของมือถือตัวนี้มากๆเลย แต่ว่าอยากจะให้ Vivo ใส่พอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้ นอกจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรติดสำหรับมือถือเครื่องนี้ละ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังอยากจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งละกัน ผมคิดว่ามันโอเคมากๆเลย วิดีโอนี้อาจจะยาวไปสักนิดนึง แต่ว่าจริงๆพงก็พยายามเล่าให้กระชับที่สุดละ ถ้าเกิดมันขาดตกประเด็นไหนไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พงกับพี่ทอมได้ทำวิดีโอใหม่ๆออกมาต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้าง ไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า บาย